ในช่วงเวลาหลายพันปีที่ผ่านมา แนวคิดของมวลมนุษย์ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายนำไปสู่การคำนวณการเคลื่อนที่ของดวงดาว การปฏิวัติทางอุตสาหกรรม และพร้อมกับการพัฒนาเครื่องจักรต่างๆ จนมาถึงในศตวรรษที่ 20 ได้มีแนวคิดกลศาสตร์ควอนตัมเกิดขึ้น เพื่อใช้ในการอธิบายอนุภาคขนาดเล็กเช่นอะตอมทำให้มวลมนุษย์สามารถพัฒนาได้แบบก้าวกระโดด กลศาสตร์ควอนตัมมีจุดกำเนิดมาจากการแผ่รังสีของวัตถุดำที่มาและความสำคัญจะเป็นอย่างไร มาติดตามชมกันครับ การแผ่รังสีของวัตถุดำในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 นักฟิสิกส์ได้มีแนวคิดว่าทุกวัตถุที่มีอุณหภูมิสูงสามารถแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาได้ โดยในอุณหภูมิปกติเราจะไม่เห็นความเด่นชัดในการแผ่รังสี เช่นแท่งเหล็กก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ เมื่อให้ความร้อนแก่แท่งเหล็ก เมื่อแท่งเหล็กมีอุณหภูมิสูงขึ้นก็จะเปล่งออกมาเป็นสีแดงจนถึงสีส้ม เมื่อแท่งเหล็กมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นไปมากๆ ก็จะเปล่งออกมาเป็นสีขาว สิ่งนี้แสดงให้เห็นชัดว่าอุณหภูมิของวัตถุมีความเกี่ยวข้องกับการปลดปล่อยรังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า โดยนักฟิสิกส์นั้นได้พิจารณาว่าวัตถุที่สามารถแผ่รังสีได้ดี ก็สามารถดูดกลืนรังสีได้ดีเช่นกัน จึงมีการนิยามว่าวัตถุที่สามารถแผ่รังสีและดูดกลืนรังสีได้ดีที่สุด จึงมีชื่อว่าวัตถุดำ โดยวัตถุนี้นั้นเป็นวัตถุในอุดมคติที่จะดูดกลืนทุกความยาวคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าโดยไม่มีการสะท้อนออกมา โดยแผ่รังสีออกมามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ ด้วยเหตุนี้นักฟิสิกส์โจเซฟ สเตฟาน และลุดวิก โบสมาน ได้นำเสนอกฎพร้อมกับสมการการแผ่รังสีของวัตถุดำ โดยอัตราการแผ่รังสีมีค่าเท่ากับค่าคงที่คูณด้วยอุณหภูมิยกกำลัง 4 ซึ่งตัวแปรซิกมาคือค่าคงที่สเตฟานโบสมาน ซึ่งสมการนี้สามารถคำนวณหาอุณหภูมิของวัตถุต่างๆได้ เมื่อทราบเพียงแค่ค่าอัตราการแผ่รังสี โดยไม่จำเป็นต้องไปวัดที่ตัววัตถุโดยตรง อย่างเช่นเหล็กร้อนที่มีอุณหภูมิหลายพันองศาเซลเซียส ด้วยเหตุนี้สมการกฎของสเตฟานโบสมาน จึงได้นำไปหาค่าอุณหภูมิของดวงอาทิตย์ โดยใช้ค่าอัตราการแผ่รังสีเริ่มต้นในการคำนวณ โดยสามารถหาค่าอุณหภูมิได้อยู่ที่ประมาณ 5,700 เคลวิน ซึ่งจะตรงกับอุณหภูมิพื้นผิวของดวงอาทิตย์ในปัจจุบัน จากการคำนวณนี้จึงทำให้สมการนี้มีชื่อเสียงมากในสมัยนั้น แต่การแผ่รังสีของดวงอาทิตย์นั้นประกอบด้วยหลากหลายสี แสดงว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่แผ่ออกมานั้นมีหลายความถี่ด้วยเช่นกัน แต่ก่อนที่เราจะไปกันต่อ เราต้องมาเข้าใจประเภทของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าต่างๆ ที่จำเป็นในการอธิบายส่วนถัดไปทั้งหมด 3 ประเภท 1. รังสีอินฟราเรดหรือรังสีใต้แดง ซึ่งเป็นรังสีที่พลังงานต่ำ 2. รังสีที่ตาสามารถมองเห็นได้ ซึ่งมีลักษณะที่เด่นชัดเป็นแสง7สี คือ ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง โดยสีม่วงมีความถี่ที่สูงที่สุดและลดลงต่ำสุดจนถึงสีแดง โดยพลังงานของรังสีนั้นขึ้นอยู่กับความถี่ ซึ่งหมายความว่าสีม่วงพลังงานมากกว่าสีแดง ดังนั้นแสงที่ตามองเห็นจึงมีพลังงานมากกว่ารังสีอินฟราเรด 3. รังสีอัลตราไวโอเลตหรือรังสีเหนือม่วง มีชื่อสั้นๆว่ารังสี UV ซึ่งหมายความว่ามีพลังงานมากกว่าสีม่วง เป็นรังสีที่มีความอันตรายต่อมนุษย์ถ้ารับมากเกินไป กฎเรลี่จีน จากสมการกฎสเตฟาน-โบลต์มานน์สามารถหาค่าได้เพียงเฉพาะแค่อุณหภูมิอย่างเดียวเท่านั้น ทั้งๆที่วัตถุอุณหภูมิสูงก็แผ่รังสีออกมาหลายความถี่ แต่สมการกลับบ่งบอกได้เพียงแค่ค่าเดียวเท่านั้น ในเวลาต่อมาลอร์ดเรลี่และเซอร์เจมส์จีนอธิบายด้วยกลศาสตร์คลาสสิกที่มีแนวคิดมาจากทฤษฎีบทการแบ่งเท่า หรือ Equipartition Theorem โดยทฤษฎีบทการแบ่งเท่าใช้ในการหาค่าพลังงานจลน์เฉลี่ยของอนุภาคขนาดเล็ก โดยตัวอย่างที่เห็นได้ชัดจากก๊าซอุดมคติ อนุภาคก๊าซที่เป็นทรงกลมซึ่งสามารถเคลื่อนที่ได้3มิติ เมื่อคำนวณด้วยทฤษฎีบทการแบ่งเท่า พลังงานจลน์เฉลี่ยแต่ละอนุภาคมีค่าเท่ากับ 3/2 kT แต่ถ้าหากอนุภาคก๊าซนั้นเป็นโมเลกุลอะตอมคู่ที่เชื่อมกันด้วยพันธะ ซึ่งสามารถเคลื่อนที่ได้3มิติ มีการสั่นและการหมุนหลายแบบ เมื่อคำนวณออกมา พลังงานเฉลี่ยแต่ละตัวมีค่าเท่ากับ 7/2 kT ด้วยทฤษฎีการแบ่งเท่า สามารถคำนวณได้ดีในการหาค่าความจุความร้อนของก๊าซต่างๆ เรลี่กับจีนจึงพิจารณาว่าวัตถุดำประกอบด้วยอนุภาคขนาดเล็กจำนวนมากที่สามารถปลดปล่อยและดูดกลืนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าโดยการสั่น เมื่ออะตอมมีการสั่นก็จะทำให้เกิดความร้อน และมีประจุไฟฟ้า เมื่ออะตอมมีความเร่งก็จะมีการปลดปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา ด้วยเหตุนี้เรลี่กับจีนจึงได้สมการที่มีลักษณะคล้ายกับทฤษฎีบทการแบ่งเท่า ตามสมการในกรอบสีแดงก็จะมีการปรากฏของเทอม KT โดยสมการนี้สามารถคำนวณได้ว่าวัตถุที่มีอุณหภูมิสูงมีการปลดปล่อยรังสีแต่ละความถี่มากน้อยเพียงใด โดยสมการนี้นั้นสามารถใช้ได้ดีในช่วงอินฟราเรด แต่เมื่อเข้าไปสู่ในช่วงแสงที่ตามองเห็นจนไปถึงอัลตราไวโอเลต สมการกลับให้คำตอบค่าเข้าสู่อนันต์หรือ infinity โดยการคำนวณในส่วนนี้ไม่ได้สอดคล้องกับความเป็นจริง เนื่องจากวัตถุที่มีอุณหภูมิสูงมีการปลดปล่อยรังสีอัลตราไวโอเลตออกมาน้อยมาก ถ้าความเป็นจริงเป็นไปตามสมการกฎเรลี่จีน เพียงแค่กองไฟหนึ่งกอง ก็มีการปลดปล่อยรังสีอัลตราไวโอเลตที่มีพลังงานสูงในปริมาณมาก ก็สามารถเผาผลาญสิ่งต่างๆรอบข้างได้ โดยรอบก็จะเกิดการเผาไหม้อย่างง่ายดาย นักฟิสิกส์จึงตั้งชื่อความย้อนแย้งนี้ว่า ภัยพิบัติอัลตราไวโอเลตหรือ Ultraviolet Catastrophe กฎการกระจัดของวีน ในปี 1896 นักฟิสิกส์วิลเฮม วีนได้อธิบายการปลดปล่อยปริมาณคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในแต่ละความยาวคลื่นทำให้วีนสามารถหาความยาวคลื่นที่วัตถุอุณหภูมิสูงนั้นๆปลดปล่อยออกมาปริมาณมากที่สุด ซึ่งได้เป็นสมการตามกรอบสีม่วง โดยความยาวคลื่นเท่ากับค่าคงที่หารด้วยอุณหภูมิ โดยในการวัดการแผ่รังสีของดวงอาทิตย์ ความยาวคลื่นที่ดวงอาทิตย์ปลดปล่อยออกมามากที่สุด มีค่าอยู่ที่ประมาณ 500 นาโนเมตร เมื่อคำนวณด้วยสมการในกรอบสีม่วง ก็จะได้ค่าอุณหภูมิของดวงอาทิตย์อยู่ที่ประมาณ 5,700 จนถึง 5,800 ซึ่งมีความใกล้เคียงกับกฎสเตฟาน-โบลต์มานน์ นอกจากนี้วีนยังสามารถหาสมการอธิบายในส่วนย่านอัลตราไวโอเลตที่มีการลดลงในรูปแบบยกกำลัง กฎของแพลงค์ในปี 1900 นักฟิสิกส์ชาวเยอรมัน Max Planck ได้พิจารณาปัญหาการแผ่รังสีของวัตถุดำ โดยในช่วงอินฟราเรดสามารถอธิบายได้ด้วยสมการกฎสเตฟาน-โบลต์มานน์ โดยเป็นช่วงที่มีความถี่ต่ำมากๆ แต่ในช่วงที่มีความถี่สูงมากขึ้น ก็ได้ค่าที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง แต่ในช่วงอัลตราไวโอเลตสมการกฎของวีนสามารถอธิบายได้อย่างสอดคล้อง เหลือไว้เพียงแค่ช่วงแสงที่ตามองเห็น ซึ่งยังไม่มีนักฟิสิกส์คนใดอธิบายได้อย่างสอดคล้อง Max Planck จึงพิจารณาว่าน่าจะมีคุณสมบัติบางอย่างเกี่ยวกับอะตอมที่เราไม่เคยทราบมาก่อน จากการที่วัตถุดำปลดปล่อยรังสีด้วยอัตราปริมาณที่ไม่เท่ากันในแต่ละความถี่ Max Planck จึงได้นำเสนอสมมติฐานว่าอนุภาคขนาดเล็กที่มีประจุไฟฟ้าในการสั่น โดยให้ค่าพลังงานออกมาเป็นค่าจำกัดออกมาเป็นช่วงๆแบบไม่ต่อเนื่อง โดยค่าพลังงานนั้นจะแปรผันตรงกับความถี่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า โดยเป็นสมการตามกรอบสีเหลือง โดยตัวแปร n เป็นเลขควอนตัม โดยเป็นเลขจำนวนเต็มเท่านั้น ตั้งแต่ 1 2 3 และสามารถไปได้เรื่อยๆ ส่วนตัวแปร h คือค่าคงที่ของแพลงค์ จากกลศาสตร์คลาสสิก นักฟิสิกส์มองว่าพลังงานการสั่นมีลักษณะที่ต่อเนื่อง แต่สมมติฐานของแพลงค์พลังงานจะถูกแบ่งเป็นขั้นๆ 1 2 3 และคูณด้วยค่าคงที่ของแพลงค์กับความถี่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า พลังงานการสั่นจะมีเฉพาะบางค่า จึงเรียกว่าพลังงานถูก quantize หรือ quantized energy สมมติฐานถัดมาของแพลงค์อนุภาคขนาดเล็กจะดูดกลืนและแผ่รังสีทีละ hf โดยชื่อปริมาณพลังงานนี้มีชื่อว่าพลังงานของควอนตัมหรือ Quantum of Energy โดยพลังงานสามารถเพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละ hf โดยเป็นจำนวนควอนตัมหรือควอนตา หลังจากที่แม็กแพลงค์ได้ตั้งสมมติฐานของพลังงานที่ไม่ต่อเนื่อง โดยแสดงผ่านกราฟระหว่างพลังงานกับความถี่ และกำหนดเส้นที่ให้พลังงานประมาณ 2 กว่าๆ โดยที่ไม่ใช่ค่าจำนวนเต็ม เปรียบเสมือนการให้ความร้อนแก่แท่งเหล็ก จากนั้นนับพลังงานควอนตัมในแต่ละค่าความถี่ที่สามารถกระตุ้นได้ จากนั้นนับพลังงานควอนตัมในแต่ละความถี่พลอตกราฟในปริมาณความเข้มกับความถี่ ก็จะได้ลักษณะกราฟที่คล้ายกับการแผ่รังสีของวัตถุดำ ในบริเวณที่มีความถี่สูงปริมาณการปลดปล่อยพลังงานก็จะมีค่าน้อยลง ซึ่งสอดคล้องกับการแผ่รังสีในช่วงอัลตราไวโอเลตที่มีปริมาณการแผ่รังสีน้อยลงเป็นอย่างมาก เมื่อแม็กแพลงค์ตั้งหลักการจากสมมติฐาน จึงสร้างโมเดลทางคณิตศาสตร์ และใช้กลศาสตร์สถิติในการคำนวณ จนได้สมการกฎการแผ่รังสีของแม็กแพลงค์โดยสามารถคำนวณปริมาณการแผ่รังสีในแต่ละความถี่ได้อย่างแม่นยำ ครอบคลุมทั้งสมการเรย์ลี่-จีนกับสมการของวีน นักฟิสิกส์จึงมองพลังงานไม่ต่อเนื่องของแม็กแพลงค์ที่มีการนิยามพลังงานเป็นขั้นๆ เป็นพลังงานควอนตัม ซึ่งเป็นการมองว่าพลังงานของอะตอมมีพลังงานแบบไม่ต่อเนื่อง และเป็นหนึ่งในแนวคิดสำคัญในแบบจำลองอะตอมของนิวโบที่ลำดับชั้นวงโคจรของอิเล็กตรอนแบ่งเป็นชั้นๆ ด้วยเหตุนี้ในปี 1918 แม็กแพลงค์จึงได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์เพื่อเป็นการยกย่องในความก้าวหน้าทางฟิสิกส์ของการค้นพบพลังงานควอนตัม เหล่านักฟิสิกส์จึงได้ตั้งแขนงวิชาที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาพลังงานไม่ต่อเนื่อง โดยที่มีชื่อว่ากลศาสตร์ควอนตัม ดังนั้นการแผ่รังสีของวัตถุดำจึงเป็นจุดกำเนิดควอนตัม ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ทำให้เกิดวิดีโอนี้ขึ้นมาได้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และสามารถสนับสนุนเพิ่มเติมได้ผ่าน Super Thanks นะครับ สวัสดีครับ